Posting my pros on play, never stop, no way. Got foresight, I be on tour, my bros, no tour guide.
What's up?
Peter LaFleur and the dog get all mine soon as they call mine. Ayy, yeah. She said I look like all of my deal, they were selling me short, come back like instant replay. High degree, can't stop the heat. With the coast of my pros, I don't play by the rules.
นี่นะครับเรามาเป็นครั้งที่ 2 อันนี้คือห้องอัด วันนี้เราจะมาทำเพลง Cabin เราเป็น cabin crew cabin เราเป็น cabin crew Cabin กูเป็น cabin crew แต่ cabin นี้มันไม่ใช่ของกู Cabin กูเป็น cabin crew หน้าที่ยกกระเป๋ามันเป็นเรื่องของ you จำเนื้อยังไม่ได้ เดี๋ยวขอเปิดเนื้อนะ นี่ครับ เจ้าของคน arrange คนทำเพลง คนทำทุกอย่าง พี่มิตรนี่เขาเป็นเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะครับ มาตั้งแต่สมัยเด็ก โรงเรียนผมเนี่ยนะครับเขามี
แต่ผมไม่ใช่เด็กห้องคิงผมก็เลยไม่เจอเขาผมเรียนไม่เก่ง
เฮ้ย คุณ
ฮะ
ผมจะบอกให้นะครับว่าผมอยู่ห้องคละจนกระทั่งถึงม.1 ผมอยู่กับคุณนี่แหละ
อ้าว
จริงๆ แต่ว่าเราแค่ วูบวาบวูบวาบกัน ห้องคละคือ
ห้องแล้วก็ห้องบ๊วยสอง
ห้องที่สมองใกล้เคียงกัน
อ่าไม่แต่มีห้องบ๊วยนะ67มันบ๊วยไง67เป็นแบบสุสุรันแบบ
ซึ่งผมอยู่บ่อยมาก
นะ
อ้าวนี่เรื่องจริง คือเราอยู่ห้องสุดบ๊วยเนี่ยหลายรอบมาก
อ๋อ
เราเคยไปถามอาจารย์ว่า เอ้ย เราก็ได้เรียนไม่ได้แย่นะ ครูเขาบอกเราอย่างนี้ ก็จะให้เธอไปช่วยยกระดับคนห้องนั้นไง เหมือนปลอบใจ
จริงๆจริงๆไม่ใช่
อันนี้คือจริงๆไม่ใช่
เป็นนิสัย
ใช่ เป็นจากสันดานของมึงแหละหมี เด็กๆชอบแกล้งเพื่อน
มันไม่เกี่ยวกับการเรียนมันเกี่ยวกับ
เออ เอ้า มันมีเพื่อนอยู่คนนึงนะดังมาก ชื่อเจซีซั่นไฟไม่เคยเล่าที่ไหนเลยเนี่ย เจเนี่ยนะ มันจำ เรื่องนี้ได้อย่างดี เราอะจะตบหัวมันทุกวัน
โดนเยอะเจมส์ตัวเล็กไง
เออไอเจมันชอบโดนแกล้ง
ตบเขาเพราะอะไรอ่ะ
ก็หมั่นไส้อะ
ตบกูทำไมอ่ะ อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
แค่นั้นน่ะ แต่เด็กๆมันจะร้องเพลงเก่ง มันชอบไมเคิลฮิฮิอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ๋อใช่ใช่
แล้วแม่งหน้าหมั่นไส้ตบหัวมันทุกวัน เสร็จปุ๊บ พอเราโตขึ้นใช่ไหม เราก็เลิกก็คุยกันเป็นเพื่อนปกติ ปรากฏว่าเจอมันวันแรกพาแฟนมา พามาเสร็จปุ๊บ มันก็เราก็ตรวจร่างกายเป็นคนไข้ตามปกติอ่ะ พอกลับบ้านไปปุ๊บเว้ย ไอ้เจมันโพสต์ลง Facebook
ว่า
วันนี้ไปหาหมอหมีมา เป็นเพื่อนที่ดีมาก เป็นหมออยู่โรงพยาบาลนี้นี่ไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตนี้มันจะมาเป็นหมอ ตอนป.5 กูเกลียดมันมาก กูคิดทุกวันว่าชีวิตมึงต้องไม่ได้ดีโหมันมาแบบยาวประมาณเกือบ10บรรทัดอะเออ แล้วเราก็แบบ เฮ้ย มึงแค้นฝังหุ่นกูขนาดนี้เลยวะ ก็เลยโทรไปหาไอ้โบ๊ท ถามโบ๊ทคือเพื่อนอีกคนนึงสนิทกัน ไอ้โบ๊ทบอก ไอ้เฮียหมี กูจะบอกให้ มันนะแค้นฝังหุ่นมึงมาก ทุกวันนี้มันยังด่ามึงให้กูฟังอยู่เลย ว่ามึงเนี่ยนะไอ้เฮียได้ดีได้ยังไง เสร็จปุ๊บเว้ยล่าสุด พอมันมาบ่อยๆ ช่วงหลังก็เริ่มไปปาร์ตี้ด้วยกัน
อ่า
พอเจอเจบอกเจกูขอโทษนะ เฮ้ยเรื่องอดีตบอกเฮ้ยไม่เป็นไร โอเคโอเค กูรักมึง นี่เห็นไหมความดี เอาชนะ อดีตเหี้ยๆของตัวเองได้ครับ
เฮ้ย
สังเกตดีคนโดนเพื่อนแกล้งโตขึ้นมันจะเก่ง แล้วไม่กูแกล้งเพื่อนโตขึ้นมา อ๋อถึงได้ไม่เก่งนี่ไง งั้นเรามาทำสิ่งที่เราไม่ถนัดกันดีกว่า
The truth be told, I was down bad, now I got it on go. Finna count my dough till my thumb got slit, put my neck on glitz, put my name on the ledge, I'ma burn that down to the ashes cold.
Cabin กูเป็น cabin crew
นั่งลงแล้ว seat belt ไหววันมั่วซั่วเหมือนคนไม่ได้ฉุกคิดอ่าน
ขออีกทีครับต่อ
โอเค คุณคิดโอเค
บึ้มถ้าคิดว่าเราสำออยเป็นคุณหนู กินหาง อย่าลบอย่าลบอย่าลบ ฟังก่อน
ต้องเข้าเลยถูกปะพอนั่นหนูแล้วเข้าเลยช้าไป
มัน double tap ไปเปล่าวะ
ทั้งเข่าพังลองช้ำเลย
ก็จะเหลือพวกลายไฮอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด วันนี้นักร้องดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วไหมครับ
ดีกว่าครับแป๊บเดียว
เร็วมากครับเพราะว่าท่องมาแล้ว
เนี่ยพวกเนี้ยครับเดี๋ยวจะมีพวกไฮอ่ะ
ไฮแปลว่าอะไรอ่ะ
พวกแบบ เฮ้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ feel ได้ปะอันนี้โอ้ต้องคอยให้คุณบอกว่าให้
ได้
feel ขึ้นนะไม่งั้นมันจะลงนะ
อ๋อ ใช่
ใช่ปะคนทั่วไปมันจะลงไปเรื่อยๆ
มัน การแรปอะครับเมื่อไหร่ที่เราใช้ตาเสียงมันจะลงทันที ถ้าปิดสมมติถ้าจำเนื้อได้เราใช้แต่หูเนี่ยเสียงมันจะโหเต็มที่เลยทุกคนเป็นอย่างนี้หมดไม่รู้เป็นไร เวลามิดใช้ตาก็เหมือนกันก็ถ้าจำได้แล้วไปอัดดีที่สุดครับ
จำเลยเหรอ
จำเลยครับ
ท่องเลยเหรอ
เพราะถ้าไม่จำเราก็เล่นบนเวทีไม่ได้ครับ
นั่นน่ะสิ
มันก็ต้องท่องให้ได้
นี่เมื่อกี้ถามน้องบอกว่าจำมันได้ไงอ่ะมันยาวมากเลยนะ
มัน เออจำได้ไงวะแต่วิธีการจำมันไม่ได้ใช้สมองมากครับมันเหมือน
ฮะ
memory muscle อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่สมมติว่าถ้า สมมติ word เป็นอย่างเงี้ยอยู่ให้กระโดดมาร้องตรงนี้เลยพวกเราก็ทำไม่ได้ครับ มันก็ต้องมาตั้งแต่2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 4 ใช่ขนาดสูตรคูณ12แม่เรายังจำได้หมดเลย
อ๋อเป็นท่องไปเลย อื
และ
ม
มันจำกล้ามเนื้อครับทำให้กล้ามเนื้อมันจำ
แสดงว่าเราต้องร้องแม่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่อันนี้ก็เริ่มเข้าหัวบ้างแล้วนะ
แต่จำแบบเนี้ยที่มี beat ด้วยเนี่ยจำง่ายกว่าท่องโดยไม่มี beat นะครับ
มีลืมเนื้อมั้งป่ะตอนขึ้นไป
อุ้ยประจำครับ
แล้วทำไงอ่ะ ข้าม
โอ้สบายมากครับก็แบบโย่
ฮะ <laughs>
มันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะเราร้องสดหมดมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ ใช่ร้องสดหมด ใช่
หรอแล้วเพลงบางคนมันมีเยอะมากเงี้ย
ไม่แต่เดี๋ยวนี้
จะไปจำได้ไงวะ
เวอร์ชันที่เอาไว้ใช้บนเวทีมันเป็น minus one ครับมันก็จะมีตัวลายเสียงมิดเบาๆอยู่แล้ว
อ่ามันจะมี
ฮะ
เป็นไกด์ให้เรา
แต่
อ๋อจริงเหรอมีตัวเองไกด์ตัวเองเหรอ
มันเป็นลาย dub ครับเนี่ยเหมือนที่
อ๋อเหมือนที่เมื่อกี้ดับมาให้เราเนี่ยเหรอ
dub เบาๆเนี่ยครับ ใช่แต่ยุคนี้ครับที่ไปเล่นคอนเสิร์ตกันเท่าไหร่จำไม่ได้ก็เอาไมค์ลงเลยแล้วก็อย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจเลยครับคนก็เฮเขาไม่สนเขาไม่
อ๋อ
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องเป๊ะทุกคำอะไรเงี้ย
Hey.
สุดยอด
Stick to the code with the coach and my pros on pain, never stop, no way, got foresight.
นี่ What's up
I be on tour, my bros, no tour guide. Peter LaFleur and the dog get all mine soon as they call mine.
ให้พี่เข้าไปไฮได้ป่ะ
Hey, she said I look like
หรือมีเสียงพี่ไฮใช่ไหม
เอา
เอา
Replay, high degree, can't stop the heat.
ไฮ
With the coach and my pros, I don't play by the rules, I switch up the flow.
ทุ กร่อง
Chill on the weekend, give X's and friends.
ทุกคนครับผมยังอยู่นะครับอย่าไปเชื่อ
They like, what happened?
ข่าวมากแต่ผมก็ได้กระแสไง
You blowing it. Cracking the game, got the codes and the glitch.
เรียบร้อยอย่างนี้
ยังไงนะผมทำไงนะผมทำอะไรลงไป
เมื่อกี้นายทำอย่างนี้นะเรียบร้อยอย่างนี้
อ๋อ
ตอนนี้นั่งอยู่
ห้าห้านับห้าด้วยห้าสี่
เรียบร้อย
เยี่ยม
โคตรเฟก
นี่ก็ชอบดิอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
กูเป็น cabin crew แต่ cabin นี้มันไม่ใช่ของกู cabin กูเป็น cabin crew หน้าที่ยกกระเป๋ามันไม่ใช่ของ you เอ้ยมันเป็นเรื่องของ you กูจะร้องอยู่ยังร้องผิดอยู่เลย
ใช่ไหม
จำใส่หูกันให้เต็มสองรู cabin กูเป็น cabin crew เอ็งอย่ามาซูริงเอ็งอย่ามาซูริงบอส เดี๋ยวจะเข้าจังหวะละ <coughs> ตอนนี้ยังไม่เข้าจังหวะ